วันนี้ Motor Mania จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Neta X รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ SUV ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Neta X สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูและล้ำสมัย กระจังหน้าแบบบิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าเสริมความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบแมทริกดีไซน์เรียวบางช่วยเพิ่มความสปอร์ตและให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดและไหลลื่น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำยุค ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Neta X ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรามากขึ้น วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ให้สัมผัสที่พรีเมียมและสบายตา แผงคอนโซลดีไซน์ล้ำสมัยติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบสัมผัสตอบสนองรวดเร็วและใช้งานง่ายหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบครบถ้วน ระบบเสียงพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายสูงสุด และยังมีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายสี ในด้านสมรรถนะ Neta X สองพันยี่สิบห้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันที ทำให้อัตราเร่งดีและขับขี่สนุกขึ้น แบตเตอรี่ได้รับการพัฒนาให้สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่ช่วยให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่กี่นาทีระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลนุ่มนวลและมั่นคงขึ้น Neta X สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยเต็มรูปแบบ เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูงที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Neta X เป็น SUV ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับสนุก ใช้งานง่าย และมีความคุ้มค่า ใครที่กำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่อง Neta X รุ่นใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Motor Mania ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า